สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pianglom Tarot นะคะ ช่องของผู้ส่งสารจากจักรวาลผ่านไพ่นะคะ วันนี้เรากลับมาในคลิป Random เนาะในหัวข้อเรื่องจักรวาลอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ การดูแบบนี้เป็นการดูแบบ Random เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานอาจจะไม่ตรงกับใคร 100% นะคะ แต่ว่าการที่เราได้มาเจอกันเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกเช่นกันนะคะ แสดงว่าจักรวาลเนี่ยก็ได้จัดสรรให้เราได้มาเจอกันแล้วนะคะ ยังไงก็ ลองดูนะ อาจจะตรงใจหรือเปล่า ลองรับชมกันนะคะ เดี๋ยวยังไงขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ ว่าคนที่เรารับชมในวันนี้เนี่ย พลังงานเป็นยังไงนะ เป็น Queen of Wands นะ The Lover ไปต่อด้วย The Justice โอ้ความรักทำไมเด่นจังเลยคนเนี้ย อันนี้น่าจะเป็น8เหรียญเนาะ Eight of Pentacles นะคะ พลังงานที่ได้ตอนนี้เนาะ เป็นคนที่ เขาเรียกว่ายังไงอะ เคยเป็น Queen of Wands มาก่อน เคยเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง มีเสน่ห์ เป็นระดับเขาเรียกว่ายังไง ผู้นำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือถ้าอยู่ในสายงานก็อยู่ในจุดที่ค่อนข้างจะมีตำแหน่งใหญ่โตเนาะ ถ้าเป็นไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเลยนะ ไม่ใช่แค่พลังงานของผู้หญิงนะคะ ก็คือถ้าเป็นทั้งผู้หญิงผู้ชายก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ มีคนเข้าหาค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์เรื่องคำพูด เสน่ห์เรื่องการทำงาน หรือว่าเสน่ห์ทั้งเรื่องความรักเนาะ แต่ตอนนี้เนี่ยพลังงาน energy ของคนนี้มันกลับหัวนะคะ เพราะอะไร เนี่ยค่ะ เพราะเรื่องความรัก เต็มๆเลยนะ ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ไปเจอความรักรูปแบบไหนมา ไปเจอความรักที่ คบซ้อนหรือเปล่า เรา 2-3 คนหรือเปล่านะคะ หรือว่าเจอความรักที่อาจจะไม่ชัดเจน ไม่สมหวัง ไม่ได้ไปต่อนะ ทำให้เสียศูนย์เลยนะเนี่ย จนกลายมาเป็นแบบ Queen of Wands ที่กลับหัวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ๆก็มารู้ความจริงอะไรบางอย่างเนาะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ แล้วส่งผลให้ตอนเนี้ย ไม่อยากทำอะไรเลย รู้สึกว่า ไม่อยากจะพยายามกับอะไรอีกต่อไปแล้วเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรืออะไรรอบตัวทั้งการงานการเงินทุกอย่างคือเหมือนแบบความรู้สึกมันแบบ อยากพอไม่อยากทำอะไรแล้ว อยากอยู่เฉยๆแบบไม่อยากพยายามกับอะไรแล้วนี้ สำหรับ energy ตอนนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมอีกสักนิดนะคะ อีกสักนิดสักหน่อยนะว่าพลังงานเป็นยังไงอีกนะสำหรับคนที่มารับชม Random คลิปนี้นะคะ สี่ดาบนะ Four of Swords โอ้โห แปดดาบ The Emperor อ๋อไม่ พลังงานไม่แย่เลยนะ ไม่แย่เลยนะ ว้าว The World เห็นไหม เรื่องราวอาจจะแย่ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย พลังงานของคนที่มารับชมวันนี้เนี่ย กำลังจะดีขึ้นนะคะ ทุกอย่างนะ ที่เคย รู้สึกแย่ รู้สึกเศร้าหมอง รู้สึกแบบพังทลายเนี่ย ตอนนี้เนี่ย หลังจากที่ได้มาหยุดพัก คิดทบทวนกับตัวเองแล้วเนี่ย เขาจะเทิร์นกลายเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้น นะ เป็น The Emperor เลยนะ เป็นคนที่เข้มแข็งนะ เป็นคนที่สามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเองนะ แล้วก็ตามด้วย The World เลยนะคะ ชีวิตข้างหน้าเนี่ยก็คือจะปังปังปังเลยนะคะเนี่ยสำหรับ พลังงาน ตอนนี้นะ ดีมากๆเลยค่ะ แต่นะ ถ้าสมมุติว่าตอนนี้เนี่ยเรายังติดอยู่ในเฟสแรกหมายถึงว่า เฟสของไพ่ชุดแรกเนาะที่หมายถึงว่ายังรู้สึกแบบยังไม่อยากทำอะไรรู้สึกแบบชีวิตย่ำแย่อยู่ เดี๋ยวในอนาคตนะ คุณจะ turn มาเป็น นี่นะ turn มาเป็น energy นี้เลยนะคะ เนี่ย สิ่งที่เคยแย่เนี่ยก็คือพอแล้วหยุดได้แล้ว แล้วก็ turn มาเป็น energy ที่แบบ The Emperor เลยนะ แต่กว่าจะถึงจุดนั้นแน่นอนคุณจะต้องผ่านการหยุดคิดทบทวนตัวเองนะคะ แล้วก็ มองเข้าไปถึงปัญหาหรือปมอุปสรรคตรงนั้นนะ แล้วก็ ทำงานภายในเยอะๆค่ะ ทบทวนตัวเองเยอะๆ มองหาทางแก้ปัญหาด้วยตัวเอง แล้วคุณจะสามารถผ่านจุดนั้นได้ มาเป็นไพ่ชุดนี้เลยที่แบบดีมากเลยนะคะ พลังงานดีมากเลยนะ คนกองเนี้ย ถึงแม้ว่าจะเจออะไรมา ก็ไม่เป็นไร ยังไปต่อได้นะคะ งั้นเดี๋ยวมาดูออราเคิลกันนิดนึงว่าจักรวาลอะอยากบอกอะไรกับคุณนะคะในวันนี้นะ สำหรับไพ่ออราเคิลนะคะ ใบแรกที่ได้ tick tock tick tock ใบที่สอง The Royal Heart ว้าว นี่ก็สัมพันธ์กับ อันแรกเลยหยาง เรื่องราว story นี่มัน สุดยอดเลย จาก ชุดแรกเลยเนาะพลังงานที่บอกว่าเจอความรักที่แบบ ไม่โอเคนะทำให้ทุกอย่างมันพังนะแล้วก็ได้เติบโตเนี่ย ตอนนี้จักรวาลน่ะสิ่งที่อยากบอกผ่านไพ่ Oracle ชุดนี้ก็คือ Tick Tock เนี่ยคือหมายถึงยังไง timing ค่ะทุกอย่างมี timing ของมันทุกอย่างมีเวลาของมันนะไม่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามอ่ะ ให้รู้ไว้นะคะว่า เมื่อถึงเวลาแล้วคุณจะได้รับสิ่งดีๆเอง ทุกอย่างมี เวลาของมันเนาะไม่ว่าจะเป็นเวลาที่จะเจออุปสรรคหรือเวลาที่จะเจอประสบความสำเร็จทุกอย่างมีเวลาในตัวของมันเองนะคะ ไม่ว่าเวลานั้น คนที่คุณเจอในตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่คู่ของคุณหรืออะไรก็ตามนั่นอาจจะยังไม่ถึงเวลา แต่เมื่อถึงเวลาแล้วเนี่ยคุณจะต้องพบเจอกับ นี่ค่ะ Royal Heart มาขนาดนี้ บอกเลยว่ากองนี้อีกแล้ว <laughs> บอกเลยว่า ผู้ที่มารับชมในวันนี้ ความรักเด่นมากจริงๆ เห็นไหมคะหลังจากที่เวลาถึงเวลา timing ของมันแล้วเนี่ยคุณจะเจอกับ Royal Heart นะคู่บุญคู่บารมีคู่ที่มาส่งเสริมกัน ให้ไปต่อได้ในอนาคตที่ดีมากเป็นคู่ที่มาส่งเสริมคุณนะเป็นคู่ที่จะทำให้ความรู้สึกที่มันพังทลายไปในอดีตของคุณเนี่ยมันเป็นแค่ เดินเหยียบหนามเอาหนามออกรักษาก็หายอาจจะทิ้งแผลเป็นนิดหน่อยแต่บอกเลยว่าคนนี้จะอยู่เคียงข้างคู่กับคุณ ไปอีกนานเลยนะ Royal Heart นะโอ้โหไพ่ดีมากๆเลย แล้วต่อด้วยไพ่หยาง ไพ่หยางเนี่ยมา feel เดียวกับ Emperor เลยนะคะ คุณจะกลายเป็นคนที่เข้มแข็งนะเข้มแข็งพร้อมที่จะปกป้องคนอื่นสามารถแบบ พลิกชะตาตัวเองให้กลายจากคนที่เคยสูญเสียเสียศูนย์มาก่อนเนี่ยกลายเป็น นี่เลยผู้นำเป็นผู้ที่แข็งแกร่งเป็น The Emperor Energy เหมือนกันเลยนะทั้ง ไพ่ทาโร่แล้วก็ Oracle นะคะพลังงานดีมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อใน Oracle ชุดต่อไปนะคะ ไหนมาดูซิว่าจักรวาลก็อยากบอกอะไรคุณเพิ่มอีกนะ สำหรับ พลังงานของผู้ที่มารับชมในวันนี้ Personal Guide อุ๊ยตกขอโทษค่ะ ขอโทษ Confusion Attachment Energy ไพ่เนี่ย ทั้ง3ใบเนี่ยบ่งบอกเรื่องราวไปในทางเดียวกันเลยนะ ว่าตอนนี้คุณเนี่ยมาถึงอะไรมาถึงทางแยกนะคะ ที่จะต้อง เลือกเรื่องราวที่จะต้องเดินทางต่อ ทางแยกตรงนี้เนี่ยคุณสามารถเลือกได้เลยนะ คุณมีฟรีวิลในการเลือกว่าจะเดินไปซ้ายไปขวา หรือว่าจะไปทางไหน แต่ ใดๆแล้วคุณจะมีเนี่ยค่ะ personal guide บางคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า higher self มาบ้างแล้วเนาะ ก็คือตัวตนของเราที่สูงกว่าในตัวเรานี่แหละ หรืออาจจะ บางคนอาจจะใช้คำว่าแบบว่าตัวตนของเราที่มีเหตุผล อันนี้ก็แล้วแต่คนที่เจอเนาะ แต่มันก็จะบางทีเราลองคิดทบทวนอยู่กับตัวเองเงียบๆเงี้ยค่ะ ไต่ตองกับความคิดของตัวเองเนี่ย บางทีเราจะมีตัวเราเองนี่แหละ ที่มาให้คำตอบในการแก้ปัญหากับตัวเองแบบที่เรายังงงเลยว่า อันนี้ตัวเราเองหรือเปล่านะ ทำไมเธอถึงแบบ มีเหตุผล ทำไมเธอถึงแบบ ดูแบบสามารถจัดการอะไรทุกอย่างได้ขนาดนี้ ลองให้เวลากับตัวเองแล้วมีโมเมนต์นี้ดูนะคะ เนี่ย personal guide เนี่ย ลองให้เวลากับตัวเองนะ อยู่กับตัวเองเงียบๆ อาจจะอยู่กับธรรมชาติหรืออะไรก็ได้แล้ว ลองฟังเสียง เขาเรียกว่าเสียงหัวใจตัวเองเหรอ เสียงลึกๆที่อยู่ข้างในของตัวเองอะ่ะ เขาจะเป็นคนนำทางเราได้แล้วก็ไม่ทำให้เราหลงทางนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคุณมาถึงทางแยกละ ว่าคุณจะไปต่อใน feel แบบว่า Emperor หรือว่าคุณจะยังจะจมอยู่กับความทุกข์วนๆๆๆๆไปซ้ำๆนะคะ แล้วเนี่ย สิ่งที่ติดอยู่เป็นโยงใยใยแมงมุมเกาะตามตัวอยู่เนี่ย มันก็จะถูกสลัดออกไปนะ ถ้าคุณสามารถเลือกเดินทางไปสู่แสงสว่าง แล้วก็เลือกเดินทางที่ถูกต้องได้นะคะ ความหมายดีมากๆเลยนะคะ สุดท้ายแล้วนะ ไพ่ออราเคิลชุดสุดท้ายกับคำ แนะนำจากจักรวาลนะคะ ที่ให้กับคุณนะ เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับพลังงานของ คนที่มารับชมในวันนี้นะ Shine เห็นไหม ส่องแสงไปเลยค่ะ ตัวเราเนี่ยแหละค่ะ ส่องแสงออกไปค่ะ Be real แล้วก็ Trust all will be well เห็นไหมคะ นี่ก็สับให้นะ แต่แบบ โอ้โห ทุกเรื่องราวออกมาเรียงร้อยเป็นเรื่องเดียวกันหมดเลยนะ เปล่งแสงไปค่ะ ตัวเราเนี่ยค่ะ เปล่งแสงออกไปกลายเป็นแสงสว่างนะคะ แล้วก็อยู่กับความจริง อยู่กับปัจจุบันนะ แล้วก็เชื่อว่าทุกอย่างอ่ะ มันจะดีขึ้น วางใจในจักรวาลค่ะ จักรวาลจะจัดสรรสิ่งดีๆให้กับคุณแน่นอน วางใจในจักรวาลได้เลยค่ะ แล้วอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปนะว่า ให้โอกาสตัวเองได้ทบทวนตัวเองนะ อยู่กับตัวเองเยอะๆ แล้วก็อาจจะไปอยู่กับธรรมชาติหรืออะไรก็ได้ที่ทำให้ใจเราสงบพอที่จะ คิดทบทวนตัวเองได้นะ แล้วเราก็จะเจอผู้ที่นำทางเราเองโดยที่ เราไม่หลงทางเนาะ บางคนอาจจะเชื่อเรื่อง higher self หรือไม่ก็ได้นะ แล้วแต่เป็นวิจารณญาณของแต่ละบุคคลเนาะ แต่ให้จงรู้ไว้เสมอนะคะว่าเขาอะอยู่กับเราตลอดและคอยช่วยเหลือเราตลอดเลยนะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้จักรวาลมีเรื่องจะบอกคุณอยู่เท่านี้นะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ คราวหน้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ